คุณช่อพรรณิการ์เนี่ยนะครับเขาก็ออกมาเอ่อพูดว่านะฮะเขาออกมาพูดว่าอะไรนะ คือนโยบายบางอย่างเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องอ่าเสียคะแนนเสียงไปบ้างมันอาจจะต้องพูดมันอาจจะต้องแบบว่าทำให้ประชาชนรู้สึกว่าอ่าไม่เข้าใจนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่มันก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นความถูกต้อง คือคุณช่อครับ คุณช่ออย่าเอาพรรคตัวเอง นะฮะมาบอกว่าถูกต้องในขณะที่มึงเอื้อ ผลประโยชน์ให้กับต่างชาติและโดยเฉพาะต่างด้าว มึงพูดอะไรเนี่ยนะครับถ้ามึงบอกว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไรคือประเทศชาติ ต้องเป็นที่ตั้ง มึงพูดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของการเมืองมึงต้องเอาประเทศชาติเป็นที่ตั้งมึงเอาประชาชนเป็นที่ตั้งไม่ได้แล้วมึงเอาต่างด้าวเป็นที่ตั้งไม่ได้ เพราะประชาชนทำไมถึงคุณกบคะทำไมถึงเอาประชาชนเป็นที่ตั้งไม่ได้เพราะประชาชนเห็นแก่ตัวถ้าเอาประชาชนคนหนึ่งเป็นที่ตั้งมาตรฐานมันก็อยากได้ไม่เคยพอ นะฮะ ถ้าเกิดประชาชนไม่คิดเพื่อบ้านเมืองและคิดเพื่อตัวเองอ่ะบ้านก็จะชิบหายนะครับดังนั้นเองเมื่อบ้านได้ ประชาชนก็จะอยู่สุขสบายเองเพราะทุกอย่างมันจะรีเทิร์นกลับมาหาประชาชนทั้งนั้นแหละ สิ่งที่ประเทศไทย นะครับต้องวางรากฐานทางด้านการเงินที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะประเทศไทยไม่เคย มีทุนสำรองและมีเงินเก็บเลย เพราะเวลาเกิดวิกฤตมาเนี่ย สถาบันก็ต้องอุ้มตลอดอุ้มทุกครั้ง แล้วนักการเมืองก็มาถลุงถลุงถลุงแดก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 พอโดนคดีก็หนีออกนอกประเทศนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าไม่มีใครรักประเทศเท่ากับไม่มีใครรักบ้านเท่ากับเจ้าของบ้านตัวจริง มึงต้องเอาประเทศชาติตั้ง ถ้ามึงไม่เอาประเทศชาติตั้งเละครับมึงไปถามประชาชนร้อยคนแม่งก็ต้องการไม่เหมือนกันทั้งร้อยคนดังนั้นจึงต้องมีกฎหมาย ที่จะมาควบคุม คนเหล่านี้ให้มันเดินตามกรอบ มึงไม่สามารถที่จะเอาสิทธิอะไรของมึงหาเหวได้ มึงพอใจอยู่ก็อยู่มึงพอใจอยู่ไม่ได้มึงก็ออกไปแค่นั้นเองมึงอยู่ที่ไหนมึงต้องเคารพกฎที่นั่น นะครับมึงเป็นคนไทยต้องเคารพกฎประเทศไทย แค่นั้นเองครับผมมันถึงจะไม่วุ่นวาย นะฮะมึงทะเลาะกับผัวมึงทะเลาะกับเมียมึงเนี่ยทะเลาะกับผัวมึงเนี่ยมึงต้องเอาอะไรตั้งมึงต้องเอาบ้านตั้งหรือเอาผัวตั้งหรือเอาเมียตั้งถ้าเอาเมียตั้งก็ชิบหายนะฮะเออนะฮะบ้านก็แตกแตกแตก แต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาเมียตั้งกันทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นผัวก็ต้องบอกว่าเมียเอาบ้านตั้งนะเอาลูกตั้งนะเออเอาลูกมาก่อนนะลูกได้อะไรลูกเสียอะไรบ้านเสียอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็ ก็ไม่ค่อยได้ผลนะฮะ แล้วคุณกบจะพูดทำไมเออผมจะพูดทำไมวะ เออพูดไปก็นะฮะเออเมียก็ถูกอยู่ดี เออเปลี่ยนเรื่องนะฮะ